เฟซบุ๊กของทานอาจถึกลบหรือบอสมารถลินต่อไปได้ถ้าหากบอลงทะเบียนแบบโปรเทคหรือแบบสองสั้นเพื่อป้องกันเฟซบุ๊กของทานบให้เูกแบบทานจะยังสามารถลินเฟซบุ๊กต่อไปได้ถ้าหากทานลงทะเบียนตามขั้นตอนต่อไปนี้ขั้นตอนทำอดให้เทกเข้าที่เฟซบุ๊กแล้วจะเห็นน้ารักของเฟซบุ๊กแบบนี้แล้วให้ทานเลือกกดที่ จุดสขีดทางเทิงของ Facebook แล้วจะพบนานี่ให้ทานเลื่อนลงไปที่การตั้งคาและความเป็นส่วนตัวเต็กเลือกการตั้งคาเต็กเลือกรหัสผ่านและความปลอดภัยเต็กแนะนำเพื่อเลือกยืนยันตัวตนแบบ2อสั้นมาหอดนานี่ให้เต็กเป็นมาชื่อสีเขียวหมดทัง3บอล ในเทคกเข้าไปบอลไม้ตีทีหนึ่งแล้วกดเปิดทุกภุมต่างสั้นของเฟซบุ o กเนาะตก็ได้ปิดอยู่ให้เปิดมดเท็กบอลที่2คือกันเนาะตก็ได้ปิดอยู่ให้เปิดมดแล้วออกมามันจะเป็นสีเขีวดังนี้ต่อไปแมนจุดที่3เข้าไปแล้วมันจะปรากฏหน้าต่อไปห<ม>น,น,น้านี้การยืนยันตัวตนจะมี3คขั้นตอนคือ1แมนยืนยันใส่รหัสผ่านเฟซบุ๊กสองแมน ยืนยันโดยข้อความซามแมนไซกเจรหรือว่าไซคีหากสาความปลอดภัยการยืนยันโดยรหัสผ่านเป็นรูปเมเหมาะสมสาหรับคนที่เหตุธุรกิจออนไลน์การยืนยันแบบข้อความแมนสำหรับคนตัวไปแต่ขั้นตอนสุดท้ายแมนไซกเจรหรือรหัสผ่านของโทรศัพท์เพื่อยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นสำหรับคนตัวไปแล้วแนะนํำให้เลือกข้อความมือ SMS เมื่อทานเต็กเลือกขอความและ SMS แล้วก็จะประกนากฏหน้านี้ขึ้นมาให้เต็กบอลเริ่มต้นใส่งานปนหมายเลขโทรศัพท์ของทางแล้วกดยืนยันรอทารหัสที่เพิ่นส่งมาทางขอความหลังจากนั้นเอารหัสนั้นมาปอนบอลรหัส6ตัวเลขแล้วดำเนินการต่อเต็กชี่เหียบหอยเต็กย้อนกลับ ไปนานี่เพื่อกวดวจอบเบองว์วาสำเร็จแล้วหรือบอเต็กเข้าไปบนรหัสผ่านและความพอดัยคือเก่าเต็กเข้าไปแนะนำคือเก่าถ้าเห็นเครื่องไมติก๊กึก 3. จุดนี้เป็นสีเขียวทั้งหมดถือว่าสามารถลงทะเบียนสำเร็จเรียบหอยแล้วเพียงเท่านี้ทานขอสามารถลิมเฟบุกเป็นปกติได้แล้วขอบใจที่รับสมวิดีโอจนจบฝากกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆได้รับห้นงาการเด้อ